นั่นน่ะ เห็นเหลพุดแล้วนะ เห็นไหม
นี่อย่ารู้นะ เลยมันไปเดียว
ไปเห็นท้องก็เดียว นั่นน่ะ ดูก็ดู อะไรแล้ว ไอ้ของสักตัว จะเอาสามตัวพอ ตัวเอาไอ้บ้า ก็ได้อันนะ ครบเร็วนั่น เนาะ ไอ้ตัวจีแล
ไปคนมาเร็ว
บ้านใหญ่เล็กวัวได้เลย
ได้เร็ว
เร็ว โอเค พอแล้ว ในที่
มีที่มีเจ็ด
นี่ นี่
เจ็ดที่
เลย
ตอนนี้ว่าตอนนี้ว่า
อะไรเนี่ย
มาแล้ว
ครับ ปีเหลือแล้ว เด็กก็ดังนั่นแหละ ช่วงที่ว่ายุคที่ว่ากำลังดัง ถึงก็ได้มาปลูก แต่ก็มาปลูกหน่อ ปลูกก็มันแตกขึ้นมา ปืนที่หน่อ ที่หน่อ กับปืนลายหน่อขึ้นมา พออยู่มา นี่เนี่ย เดว่าเลย พอว่าไปวัดหลบมาก็ไม่ใช่เคยเห็นนะว่ามันมีหน่อมีอะไรขึ้นมา พอไปวัดเลยว่านั้น 8 ค่ำแล้วนะ วัดบุญใหญ่
15 ค่ำกะ
15 อ๋อ 15 เออ 15 ค่ำบุญใหญ่ พอนี้ พอเดินใส่ปุ๋ย ว่าใส่ปุ๋ยถมนี่ พอแลๆ นู้นหน่อกล้วยอยู่ที่ต้น
ปลี
เออ ปลีมัน ว่าปลีกล้วยเนี่ยมันผุดขึ้นมาจากต้นนู้น โอ้ย ว่ามันแปลกดีเนาะ แต่ตัวเด็กนู้นไม่เห็น เพราะว่าเราเดินอยู่ทุกวันนั้นนะ น่าว่าคงจะให้โชคนะ เพราะว่านั่นแหละ แต่ว่าเพราะว่าบุญใหญ่พอดี ตัวได้มาเห็น ที่ว่าผ่านมา